เพื่อนๆที่ออกดอกกันมาแล้วนะครับ ก็อยากจะทราบว่าทุเรียนของตัวเองนั้นจะติดผลและได้ขายในช่วงไหนนะครับ เพื่อให้ไม่เกิดปัญหาการตัดทุเรียนอ่อนนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสังเกตได้เลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงที่ดอกกำลังบานนะครับ เพื่อนๆสามารถนับไปหลังจากวันที่ดอกบานไปหนึ่งร้อยยี่สิบวันได้นั่นเองนะครับ เพราะเพื่อนๆสามารถรู้กลไกได้เลยก็คือหลังจากที่ดอกบานนะครับ จะเกิดการผสมเกสรกันเกิดขึ้น ช่วงที่ดอกบานนะครับ เป็นช่วงหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ ดอกก็จะบานเกสรตัวผู้นะครับ ก็จะฟุ้งกระจายนะครับ ไปติดที่เกสรตัวเมียนะครับ และเกสรตัวผู้นะครับ จะวิ่งเข้ารังไข่นั้นใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง โดยจะใช้น้ำเลี้ยงที่อยู่ปลายเกสรตัวเมียนะครับ เป็นพลังงานในการเคลื่อนย้ายตัวเองนะครับ เข้าไปสู่รังไข่เกสรตัวเมียนะครับใช้เวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เขาก็จะเริ่มพลิกลูกนะครับ หรือขึ้นเกล็ด แล้วก็ขยายผลต่อไปนั่นเอง และก็จะอยู่ไปจนถึงช่วงไข่ไก่หลังจากดอกบานใช้เวลา สามสิบ วันนะครับ เพื่อนๆ และก็จะไปอยู่ช่วงสร้างเมล็ดนะครับ ตั้งแต่ช่วง สามสิบ วันถึงช่วง หกสิบ วันนั่นเองหลังจากที่เขาสร้างเมล็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะมีการสร้างเนื้อขยายภูเบ่งภูนั่นเองนะครับ ที่เราเรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ต้นลูกทุเรียนนะครับ ขยายจนไปถึงอายุ เก้าสิบ วันนะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มสร้างแป้งสร้างน้ำตาลนะครับ ตั้งแต่ช่วงประมาณ แปดสิบ วันขึ้นไปนั่นเองนะครับ หลังจากช่วง แปดสิบ วัน เก้าสิบ วันไปแล้วนั้นครับ เราก็จะมีการช่วยเติมธาตุอาหารเพื่อสร้าง น้ำตาลนะครับ สร้างความหวานให้กับผลทุเรียนของเรานั่นเองนะครับ เราจะได้ไม่พลาดในเรื่องของการตัดทุเรียนแล้วเปอร์เซ็นต์แป้งไม่ผ่านนะครับ ผลผลิตก็จะได้ออกไปสู่ตลาดอย่างมีคุณภาพนั่นเองนั่นครับผม